สวัสดีครับกับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับวันนี้ก็มาแบบเสียงเข้มๆนะฮะกวนตีนกวนตีนนะฮะมากันแบบกวนตีนจริงๆพูดจริงนะฮะสวัสดีทุกท่านครับ ผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรนะครับวันนี้ก็ อยากจะทำคลิปวิดีโอดีๆ ให้ความรู้กับเพื่อนสมาชิกแล้วก็เป็นการเตือนเพื่อนสมาชิกนะครับที่ สนใจเช่าวัตถุมงคล นะครับวันนี้นี่ ไปเจอทีเด็ดมานะครับเป็นของเรียนแบบประเภทว่าเรียนแบบได้ ก๊อปเกรด B ดีกว่านะครับก๊อปเกรด B นะครับมีเหรียญรุ่นอะไรบ้าง <coughs> เดี๋ยวให้ชมกัน นะครับ ก็เนี่ยครับ คุ้นไหมครับ คงกระพันไข่ใหญ่ครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนสมาชิกดูดีๆ เห็นเนื้อหามวลสารแล้วเนี่ยนะครับเนื้อหาเหรียญแล้วเนี่ยก็คงจะรู้เลยว่าไม่ใช่เพราะว่าเนื้อหาของเหรียญเนี่ยมันต้องมีความเข้มถูกไหมครับอันดับแรกเลยผมบอกแล้ว รุ่นนี้เนี่ยเขาใช้ การหล่อจากเหรียญรุ่นเก่าๆนะครับเนี่ยครับคงกระพันไข่เล็กครับ ดูเนื้อหาเหรียญก่อน เห็นไหมฮะดูเนื้อหาเหรียญก่อนครับ โอเคฮะมองลักษณะเนี้ยรูปลักษณ์ เฮ้ยรูปลักษณ์ใช่เว้ยเฮ้ยอะไรเงี้ย <coughs> ขออภัยฮะรูปลักษณ์ใช่เว้ยเฮ้ย แต่ดูเนื้อหา ไม่ใช่นะครับนี่นะฮะตอนนี้คือมีของเลียนแบบแล้วพรรคพวกผม ไปได้มานะครับ อันที่สองครับเพราะตอนนี้กำลังฮิตไงฮะมันก็เลยโผล่มาแล้วฮะ นี่ฮะรุ่นไหนฮะ รุ่นเพชรกับครับ นะฮะรุ่นเพชรกับครับนี่ฮะ แต่ดูสิฮะแดงแป๊ด นะฮะแดงแป๊ดเนี่ยมาเนี่ยแดงแป๊ด เห็นไหมฮะ มานี่คือเนื้อเดียวกันหมดเลยฮะเนื้อเดียวกันหมดเลยดูดิฮะ เห็นไหมฮะอย่างเงี้ย สบายใจได้เนื้อหาไม่ได้แล้วเราก็ไม่ต้องไปแตะไปยุ่งไปวุ่นวายมันปล่อยมันมันอยากทำทำไปเราไม่ซื้อเราไม่เช่า นะครับเพราะว่า ซื้อแล้วเช่าแล้ว ถ้าเกิดไปเช่ามาแล้วมันขายได้มันก็ทำปลอมต่อถ้ามันขายไม่ได้มันก็ไม่ปลอมแล้วแต่มันปลอมไม่เหมือนหรอกครับนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียด ว่าเฮ้ย ปลอมขนาดนี้เลยเหรอนะครับ ปลอมขนาดนี้เลยนะครับรูปลักษณ์ รูปร่างหน้าตานะฮะตัวตรงตัวตัดไม่ได้อยู่แล้วนะครับรูปแบบไม่ได้อยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ครับเหรียญแรกคงกระพันไข่ใหญ่ครับ สังเกตดีนะฮะ ก๊อปเกรดบีที่ผมบอกอ่ะ <coughs> เพราะว่า โอเคครับเขาโครงได้ แต่รายละเอียดไม่ได้ครับนี่ผมให้ดูแล้วฮะ รายละเอียดเขาไม่ได้นะครับ รายละเอียดของ ตัวหนังสือมันก็ต่างกันนะครับ ถ้าท่านใดที่มีของจริงเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับ นะถ้าเรามีของจริงอยู่แล้วนี่ไม่ต้องกลัวจมูกก็ไม่ได้แล้วสันจมูกเนี้ยนะครับ รูปลักษณ์จมูกไม่ได้แล้ว นะจมูกของหลวงปู่จะโด่งแบบ เป็นสันมาเลยนะฮะอันนี้ก็ไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่ได้ออกสไตล์เป็นแบนนะฮะแสดงว่าเอาเหรียญที่ ไม่สวยไปก๊อปนะฮะเนี่ยครับ ไปก๊อป เอาว่ามวลสารเนื้อหาถ้าเป็นแดงๆนี้เราไม่ต้องเล่นเลยนะครับเพราะว่าเนื้อเขาต้องผสมนะครับ เป็นเนื้อผสมนี่ นะฮะโอเคยันพยายามจะทำเลียนแบบนะครับแต่ก็ไม่เหมือนนะครับ ตัวหนังสืออะไรก็ไม่เหมือนตรงนี้จริงๆขดหอยมันต้องเป็นขดวนๆนะฮะวนๆนะฮะ อันนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆมันไม่วนนะฮะ จริงๆแล้วมันต้องเป็นวนๆๆๆๆนะครับเส้นขนแมวเนี่ยมันต้องเวียนวนอย่างเงี้ยครับวนวนวนนะครับแล้วก็เส้นขอบนี่ก็ นะจริงๆแล้วของจริงมันจะบางๆนะครับอันนี้มันตั้งใจไป นะครับทื่อไปนะครับเนี่ยมันต้องพิ้วๆหน่อยฮะพิ้วๆนะครับ ตัวตัดก็ไม่ใช่นะเกินอย่างเงี้ยเกินอะไรมาก็ไม่รู้นะ บาดมือเปล่าๆนะฮะ นี่คือโครงพันใหญ่นะ ที่มีของเลียนแบบมานะครับ มีของเลียนแบบมานะครับ <coughs> จะเลียนแบบทั้งทีก็โค้ดก็ไม่ได้ตอกด้วยนะฮะ แต่โค้ดก็อย่างที่บอกฮะเราดูโค้ดเป็นก็ไม่ต้องห่วงครับ นะครับเลียนแบบไงก็ไม่เหมือนครับ โค้ดก็สำคัญนะฮะนี่คงกระพันใหญ่ต่อไปคงกระพันเล็กครับ ดูคงกระพันเล็กครับ นี่นะ คงกระพันเล็ก ดูเผินๆเนี่ยโอ้โห ใช้ได้เว้ยอะไรเงี้ยครับนะ คงกระพันเล็กเนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองแดงอะเจาะหู เนื้อเงินนวะทองคำนี่ไม่เจาะนะครับ แต่ดูความคมชัดเนี่ยความคมชัดของเหรียญเนี่ย เห็นไหมตาหลวงปู่นี่จะไม่นั่นมากครับ จริงๆแล้วเม็ดตาในตานี่จะสวย ถ้าท่านใครเคยเห็นนะ นี่ก็พยายามทำนะจมูกนิดนะมีปากหน่อยไหม <laughs> นี่คือพยายามอันนี้มันไม่ได้เกิดจากไอ้นี่นะฮะอันนี้มันมาเลยนะครับจริงๆแล้วของหลวงปู่เนี่ยจะเกิดจากในบล็อกนะฮะอันนี้เขาพยายามทำจากไอ้นี่เลยนะครับ นะฮะ ดูนะฮะ เส้นหลัง เส้นหลังตรงเนี้ย ถ้าท่านไปดูมันจะเป็นลักษณะนี้ขีดๆอย่างนี้ นะครับแต่อันนี้มันก็ยังไม่เหมือนนะครับไม่เหมือน เส้นตรงนี้ก็ไม่ได้ตัวตัดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับนี่ แล้วเส้นตรงนี้ต้องบางๆนะบางๆผิวๆ นะครับ มันก็ยังเลียนแบบไม่ถึงนะฮะยังเลียนแบบไม่ถึง นะเนื้อหาก็ไม่ได้นะครับเนื้อหาก็ยังไม่ได้ความคมชัด ของเหรียญนี่ก็ยังนะฮะ ถึงแม้ว่าด้านหน้านี่อาจจะก๊อปมาแล้วพอดูเขาโครงแล้วมัน พอนั่นหน่อยแต่ก็ยังนะยัง นะฮะ อันนี้ก็เป็นเหรียญคงกระพันนะฮะ <coughs> ตอนนี้เหรียญคงกระพันใหญ่คงกระพันเล็กนะฮะกำลังได้รับความนิยมนะฮะ ของเหรียญแบบก็โผล่มาแล้วเห็นไหมฮะ ต่อไปฮะ นี่ครับ เลียนแบบทั้งทีทำเนื้อหาให้มันเหมือนเขาหน่อยก็ไม่ได้นะครับ <laughs> นะครับอันนี้เพชรกับครับนะเพชรกับ เลียนแบบคอสามขีดด้วยนะนี่คอสามขีดด้วยนะนี่ นะครับคอสามขีดด้วย นะผมบอกไว้เลยเวลาดูคงกระพันนะฮะ ไอ้คอสามขีดเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีขีดอย่างนี้เส้นที่หนึ่งมันจะต่ออย่างนี้นะมันไม่ยาวมาอย่างนี้เลยนะ มันจะมาแล้วก็จะมีต่อ มันคล้ายๆเหมือนเส้นต่อครับแหมปากกาเขียนไม่ติด วันหน้าอย่าค่อยดูของจริงอันนี้มันไม่ต่อนะฮะ เส้นเนี่ยมันต้องต่อนะฮะ เส้นมันเส้นเดียวไม่ได้นะฮะมันเป็นเส้นเดียวไม่ได้นะฮะเส้นแรกมันต้องมาปื๊ดแล้วก็มีรอยต่อ ใครเหมือนรอยขาดนะครับปื๊ดนะครับ ไปเลียนแบบใหม่นะฮะมันเส้นเดียวไม่ได้มันต้องเป็นมาหนึ่งแล้วก็เว้นนิดนึงนะครับเข้าใจนะฮะเส้นเนี่ยมันต้องขาดหน่อยนึงเส้นมันเหมือนซ้อนกันอย่างเงี้ย นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเดี๋ยวจะได้เลียนแบบมาใหม่ฮะเส้นเหมือนมันจะซ้อนกันอย่างเงี้ยแทนที่จะเป็นเส้นยาวเลยก็จะซ้อนกันนิดนึงอย่างนี้ นะมันจะมีรอยซ้อนกันหน่อยนะครับเลียนแบบไหนนะเลียนแบบใหม่นะหรือจ้างผมก็ได้ นะครับไอคนที่ปลอมมาจ้างผมดีกว่าไปเดี๋ยวผมบอกให้ นะครับ เลียนแบบทั้งทีนี่เอาให้มันใกล้เคียงหน่อยนะ ผมพูดเล่นนะฮะจะมาจ้างผมไม่ต้องมานะ มาบอกว่าอย่าทำเหรียญปลอมผมก็ เคกะโหลกโป๊กแล้ว หน้าหลวงปู่นี่อิ่มเอิบนะฮะนี่หน้าหลวงทำหน้าหลวงปู่เบี้ยวดูดิ ไม่ได้สัดส่วนนะหน้าต้องแบบณหน่อยนะณเมตตานะฮะดูหลวงปู่ดิฮะนี่เห็นไหม ดูทำหลวงปู่ผมนี่ ไม่สวยเลยนะครับ บอกให้ ดูความละเอียดก็ ไม่ถึงแม่ จะทำทั้งทีก็ ของเลียนแบบก็อย่างนี้นะฮะ ไม่ถึงแต่อย่าลืมนะฮะเพื่อนสมาชิกอย่าลืมโค้ดนะฮะ การต่อโค้ดไอตัวหัวใจไอหัวใจจะไม่ค่อยเต็มนะ ยันเถาะข้างนอกไอยันที่ม้วนๆข้างนอกเนี่ยโอเคแต่ไอยันตัวในอ่ะ ยันเถาะตัวในจะไม่ค่อยเต็มนะครับ แต่ว่าถ้าท่านไม่เป็นเนี่ยผมบอกตรงนะฮะท่านเชื่อเซียนพระนะฮะถ้าไม่มีเซียนพระมันก็โอ้โห ที่เขามีเซียนพระก็เพราะว่านี่แหละไอ้พวก เราต้องไว้ใจเขาครับนะฮะ อย่างที่บอกฮะก็คือยังไม่เหมือนนะครับเพียงแต่ว่าทำรูปลักษณ์รูปร่างหน้าตามาก๊อปมานะครับเนื้อหามวลสารไม่ได้นะครับสามรุ่นนี้กำลังได้รับความนิยม นะครับได้รับความนิยมตอนนี้ราคาเนี่ย ขยับสูงมากนะครับอย่างคงกระพันไข่ใหญ่เนี่ย สมัยก่อนเนี่ย 12,000 13,000ก็โอ้โหซื้อกันหนืดแล้วตอนนี้ 20,000 อัพแล้วนะครับเนื้อทองแดงนี่ 20,000 อัพแล้วนะครับ 20,000 กว่าแล้วนะครับคงกระพันเนี่ยก็อย่างน้อยเนี่ยเมื่อก่อน 10,000 ตอนนี้ก็ 13,000 14,000 15,000 ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ นะเพชรกับยิ่งแรงกว่าเลยครับตอนนี้เพชรกับนี่แรงกว่านะครับถ้าคอ3ขีดนะฮะ ตอนนี้ต้องเป็น18 19 20อัพขึ้นไปนู่นนะครับ เอาละฮะท่านก็ ถ้าท่านใดอยากจะได้พระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่แพ้วปวโรเนี่ยเป็นพระแท้นะท่านต้องไว้ใจ พวก สายที่เล่นหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ นะเชื่อใจเขาหน่อยนะครับ นะท่านไปซื้อมา1,000นะครับอาจจะแท้ถ้าแท้ก็ดีใจด้วย นะครับ ถ้าเกิดไม่แท้เนี่ย ก็เสียใจด้วย นะครับท่านอาจไปซื้อข้างนอก1,000โอ้มาซื้อกับโอ้พวกเซียนพระด้วยกันโอ้ย 2,000 แพงจัง นะแพงแต่รับประกันนะครับ อย่างผมเนี่ยบอกไว้เลยผมรับประกันตลอดชาตินะครับ พระแท้เนี่ยไม่ต้องกลัวครับพระแท้ไม่มีวันหมดอายุครับ ไม่ใช่มีประกันหมดอายุไม่มีครับ ประกันตลอดชาติ แท้ตลอดชาตินะครับ นะไม่มีวันหมดอายุนะครับ เช่ากับเซียนพระสายตรงอย่างหลวงปู่แพ้วปวโรอย่างผมเนี่ยหรือคนอื่น ท่านถามเลยว่ารับประกันแบบไหน ถ้ารับประกันวัน2วัน5วัน10วันอันเนี้ยท่านไม่ต้องเช่า แสดงว่าคุณเองยังไม่มั่นใจเลยนะครับ ว่าพระที่คุณปล่อยมาเนี่ยคุณรับประกันอยู่แค่10วัน20วันเดือนเดียวไม่ใช่ ถ้ารับประกันความพอใจ3วันอ่ะโอเคความพอใจหมายความว่าเช่าไปแล้วเป็นพระแท้เช่าไปแล้วคุณโอเคถูกใจ นะครับอันนี้เขาเรียกรับประกันความพอใจไม่พอใจคืนอย่างเงี้ยได้ แต่ก็มีวันหมดอายุรับประกันความพอใจอาจจะสัก3 วันอย่างเงี้ยได้ครับ ไม่ใช่ไปปีแล้วโอ๊ยไม่วันนี้ผมไม่พอใจแล้ว ไม่ชอบแล้วอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ แต่รับประกันแท้ต้องรับประกันแท้ตลอดชาตินะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปดีๆนะสำหรับเพื่อนสมาชิกก็ให้ระวังเรื่องของเลียนแบบนะครับตอนนี้เลียนแบบมาแล้วนะครับก็ขอขอบคุณ เพื่อน นะครับที่ ไปโดนหลอกมานะฮะโดนหลอกมาแต่จริงๆมันก็ไม่น่าโดนหลอกโค้ดไม่มีก็ไม่น่าเช่าแล้วนะครับ นะแต่อย่างว่าเห็นของถูกครับองค์ละ100 200มาบอกคอแตกเห็นกับองค์ละ100 200นะครับ ก็ว่ามันนิดนึงครับนะ มันจะได้รู้ตัวบ้างนะครับชอบซื้อชอบเสี่ยงองค์ละ100 200นะครับแล้วก็ เผื่อฟุกหน้าแหมผมบอกว่า3องค์นี้นะ โดนไป500 บาทเผื่อฟุก ถ้าสมมุติว่าองค์ใหญ่แท้มานี่อย่างน้อยผมรับเช่าแน่ๆ 15,000 อย่างเงี้ย มันได้ตังค์แน่บอกโหบ้าแล้วผิวก็ไม่ได้ของจริงก็เคยส่องนะ โอเคนะวันนี้ก็ขอแค่นี้ครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีแล้วก็ขอให้มั่นใจในระบบพวกเซียนพระทั้งหลายด้วยนะครับสายพระหลวงปู่แพ้วปาวโรท่านถามเลยรับประกันแค่ไหนถ้ารับประกันวันเดียวอย่าไปเช่าฮะ ต้องรับประกันกันยาวๆไม่มีวันหมดอายุแล้วก็รับประกันความพอใจอันนี้แล้วแต่สองฝ่ายจะคุยกันนะครับวันนี้ก็ผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรศาสตร์ ขอ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็สวัสดีทุกคนครับโชคดีครับผม